ถ้าเมื่อเมื่อคุณแปลกประหลาดครั้งหนึ่งมากๆแล้ว ครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยมันทำได้ยากขึ้นเสมอนะครับ ไอการตลาดเชิงสร้างสรรค์เนี่ยเกี่ยวกับความแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแล้วกัน อย่างของผมเนี่ยพอเป็นธุรกิจอาหารเนี่ยครับมันไม่ต้องการการสร้างสรรค์อะไรมากมายขนาดนั้น เพราะว่าธุรกิจอาหารเนี่ยมันต้องมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง ทั้งคุณภาพอาหารก็ตามบริการก็ตามนะครับการตลาดเนี่ยก็คือสำหรับผมก็คือเรื่องของ awareness ทำให้คนเห็นบ่อยๆทำให้คนไม่ลืมเราเห็นเราแล้วก็กลับมากิน แต่สมมติถ้าเป็น product ที่มันแบบ ร้านอาหารใหม่ๆ ที่ต้องการใช้งบการตลาดน้อยๆ ก็ต้องใช้ไอเดียในการสร้างสรรค์เนี่ยมากขึ้น เพื่อที่จะจ่ายเงินน้อยลงแต่คนเห็นมากขึ้น เพราะว่าเป็นกระแส แต่พอเป็นกระแสมากๆเนี่ยครับความยั่งยืนมันก็ ไม่ได้จีรังขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเมื่อเมื่อคุณแปลกประหลาดครั้งหนึ่งมากๆแล้ว ครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยมันทำได้ยากขึ้นเสมอนะครับทีนี้บอกสำหรับผมผมมองว่าไอเดียที่รังสรรค์แปลกใหม่เนี่ยผมไม่ค่อยนิยม ผมเน้นอะไรที่เป็น norm เป็น normal ที่คนกินได้ทุกวัน คน accept เราทุกๆวัน ไม่ได้แกไม่ได้ขายความแปลก ไม่ได้ขายไอเดียที่มันว้าวเลิศเลอแต่เป็นอะไรที่มัน everyday eating ได้ครับ Facebook ครับ Facebook ไอ Instagram จะเป็นช่วงจะเป็นแบบนั้น ก็จะมีเป็นออฟไลน์ออฟไลน์ก็คือเป็นทั่วไปเลยครับ ยังเป็น old school อยู่ พอร้านจะเปิดต่างจังหวัดเนี่ยผมจ้างรถแห่เลยครับสองสามคันวิ่งก่อนร้านเปิด สอง วัน มีการแปะไวนิลที่หน้าร้าน ซึ่งผมก็จะเลือกเป็น prime area อยู่แล้ว ก็คือตรงนั้นต้องก็ต้องมีรถผ่านเป็นสักเดือนหนึ่งคนก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวร้านอาหารญี่ปุ่นจะมาเปิดที่นี่นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเปิดร้าน หนึ่ง เดือนเนี่ยผมก็ยิง ad ให้ ก็คือมี ad รอ สิบยี่สิบ ตัว ยิงเป็นเมนูอาหาร ยิงเป็นโปรโมชั่น ยิงเป็นวัน grand opening วันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ได้สร้างสรรค์เท่าไหร่ แต่มันก็เป็น norm ที่เขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานขั้นต่ำที่ต้องทำแล้วกัน แต่สำหรับผมมันก็เพียงพอแล้วสำหรับธุรกิจอาหารในยุค สมัยประมาณนี้นะครับ สมัยนี้มันเป็นเรื่องของ ซี อาร์ เอ็ม เรื่องของเก็บข้อมูลลูกค้า เพื่อที่จะเอาไปต่อยอดเกี่ยวกับการทำโปรโมชั่นที่มันตรงใจลูกค้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการออกโปรโมชั่นใหม่ๆ การลดราคาการ discount ที่ถูกใจลูกค้ากลุ่มนั้นจริงๆ เพราะว่าเวลาแบรนด์ออกจากออกโปรโมชั่นจากส่วนกลางเนี่ยครับ มันตรงใจแค่ประมาณหนึ่งแล้วกัน แต่สิ่งที่มีแรง มี Impact มากที่สุดนั่นคือ local promotion นะครับ local promotion ก็มาจากข้อมูลการใช้ผลิตภัณฑ์ตรงนั้นนะครับของแต่ละที่แต่ละโมเดลที่มันค่อนข้างจำเพาะเจาะจงได้ มันก็เลยจะออกมาเป็นการตลาดที่ค่อนข้าง Impact แล้วก็ตรงจดตรงโจทย์ตรงใจลูกค้ามากที่สุดก็อยู่ที่ local promotion ครับ มันเป็นเรื่องของการ synergy ครับ หลักๆพวกนี้ต้องมองว่า พันธมิตรทางการตลาดพวกนี้ครับมัน sizing มันต้องใกล้ๆกัน แล้วก็แสวงประโยชน์ร่วมกัน เวลาเราจะไปเสนออะไรใครเนี่ย เราต้องได้ประโยชน์ เขาต้องได้ประโยชน์ แล้วเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาที่ทั้งคู่ได้ประโยชน์เช่นกัน การรวมกันแล้วทำให้เกิดสิ่งใหม่ครับ ประมาณนั้น ก็ต้องประเมินให้ได้ว่าใครเป็น partner ที่เหมาะสม แล้วก็จะเอาข้อเสนอไหนไปเสนอแนะเขาเพื่อให้แบบเกิดสิ่งใหม่แล้วทำร่วมกันครับ วันที่ถ้าธุรกิจเราเป็นสตาร์ทอัพใหม่ๆ เราต้องหาสิ่งที่แตกต่างไม่เหมือนใครครับ เพื่อดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ แต่เมื่อไหร่ที่สเกลธุรกิจเราอะขึ้นไปในระดับกลางหรือระดับต้นน้ำแล้ว บางทีการสร้างสิ่งใหม่ก็เป็นความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นนะครับ บางทีเรามีสเกลเรามีฐานลูกค้ามี เอฟ ซี อยู่แล้วประมาณนึง เราทำแค่สิ่งที่กลางๆค่อนบนใหม่ประมาณนึง แต่อาจจะไม่ต้องคิดใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ผมมองว่า safe zone ด้วย เพราะว่ามีแบรนด์ที่เคยทำแล้วเรา success แล้วประมาณหนึ่งเราเอามา develop นิดหน่อย <laughs> ไม่จำเป็นต้องคิดใหม่หมด เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คิดใหม่หมดเนี่ยครับหนึ่งต้นทุนในการ develop เนี่ยค่อนข้างสูง ต้นทุนในการ อาร์ แอนด์ ดี สูงครับ แล้วก็ไม่มีอะไรการันตีผลสำเร็จ ของพวกเนี้ยจริงๆเหมาะกับแบรนด์ที่เริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะครับ ปังก็ปังเลย รวยก็รวยเลย แต่แบรนด์ที่มีต้นทุนในการบริหารจัดการสูงอยู่แล้ว พอเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วมันไม่ปังเงี้ยครับ แล้วพอ launch ไปทั่วประเทศเนี่ยบางทีมันไม่คุ้มกับ cost หรือไม่คุ้มกับสิ่งที่ไม่ได้การันตีว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า อย่างที่บอกแบรนด์ที่ sizing ขึ้นมาใหญ่ประมาณหนึ่งแล้วครับ เขาจะไม่เลือกทางที่เสี่ยงมาก จะเลือกทางที่ Impact ประมาณหนึ่งแต่ไม่ล้มเหลวแน่นอนครับ ก็หลักๆก็โปรโมชั่นทั่วไปเลยครับ ในออนไลน์ก็มีพวก awareness ที่เขาให้เห็นว่าโอเค เมนูใหม่เรามีอะไรบ้าง เราก็มีเมนูใหม่ทุก สองถึงสาม เดือนโดยประมาณนะครับ มี Product ใหม่ๆเลย เข้ามาก็มีอย่างแบ่งแบรนด์ดูเรนิซึมอย่างเงี้ยครับอ่าเราขายเป็นคาเฟ่ทุเรียน อย่างตอนนี้เราก็จะมีเอา brunch มาประกบและ เพื่อแบบเป็นการเพิ่ม experience ใหม่ของลูกค้าเดิม ที่อาจจะกินเมนูเดิมจนเบื่ออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพิ่มเมนูใหม่ขึ้นมา มีการเพิ่มโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมในช่วงบางช่วงเวลาละกัน อย่างพวกเด็กเปิดเทอมแล้วก็ใส่โปรโมชั่นเข้าไปในช่วงเทศกาลแล้วก็ใส่โปรโมชั่นเข้าไป โดยใส่ไปโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่งเทียนนะครับ ก็ต้องดูว่าโอเคอย่างปกติร้านเนี้ยเวลาเราเก็บข้อมูล ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยอาจจะเป็นลูกค้าบิลหนึ่งนั่งสองคนเยอะหน่อยสามคนเยอะหน่อยอ่าเราก็จัดโปรโมชั่นให้มันแบบครอบคลุมกับจำนวนลูกค้าใช้บริการเฉลี่ยของสาขานั้นๆ อย่างช่วงเทศกาลรู้เลยว่าโอเค สงกรานต์คนกลับบ้านกัน เราอาจจะจัดเป็นเซตครอบครัว Family หกคน แปด คนอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่เพิ่มการเข้ามาใช้บริการแล้วก็turn per head ให้มันสูงขึ้นจากวันปัจจุบันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ